สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นัทก็มีคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะคำศัพท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า leave leave ที่แปลว่าออกค่ะ แต่ถ้าเกิดเติม s จะแปลว่าใบไม้ค่ะ แต่เดี๋ยวเอาความหมายแรกก่อนแล้วกันนะคะ ที่ไม่มี s ค่ะคำนี้นะคะ ถ้าเกิดใส่ลงไปในประโยคอื่นๆ ก็อาจจะสื่อความหมายได้หลายแบบค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ The bus will leave in five minutes. The bus will leave in five minutes แปลว่ารถบัสจะออกภายใน ห้า นาทีค่ะ Past tense ของคำว่า leave นะคะ ก็คือคำว่า left left ก็คือออกไปแล้วนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I left the group. I left the group แปลว่าฉันออกจากกลุ่มไปแล้วนั่นเองค่ะ กลับไปที่คำว่า leave นะคะ ถ้าเกิดใส่คำนี้ลงไปในประโยคอื่นๆ ก็ไม่ได้แปลว่าออกเสมอไปค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ Leave it to me. Leave it to me สำหรับประโยคนี้นะคะ จะแปลว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการเองค่ะ ซึ่งคำว่า leave ในที่นี้นะคะ ก็คือปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการค่ะ หรือจะเป็นประโยคนี้ก็ตามค่ะ You can leave her a message. You can leave her a message แปลว่าคุณสามารถฝากข้อความให้เขาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า leave ในที่นี้ก็คือฝากค่ะ You can leave her a message แปลว่าคุณสามารถฝากข้อความให้เขาได้ค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ